ตอนที่สิบ สิบ แม่มดแห่งความสันโดษกับศิษย์สาวในศึกแรก ทุกคนทางนี้ ทางนี้เร็วเข้า เลี้ยวตรงหัวมุมนั่น ออโอเค ฮึก กลัวจังเลย เอลิสนำเด็กๆจากหมู่บ้านที่ยังเล็กเกินกว่าจะเข้าโรงเรียนวิ่งฝ่าความมืดไปในชั้นใต้ดินของป้อมปราการ ซึ่งเป็นฐานลับของกลุ่มโจร พวกเขาเพิ่งแหกคุกออกมาได้ และตอนนี้ต่างก็วิ่งหนีเอาชีวิตรอดเต็มกำลัง บ้างก็ร้องไห้บ้างก็กลัวจนตัวสั่นบางคนถึงกับปัสสาวะราด แต่ไม่มีใครยอมหยุด เพราะทุกคนต่างมีเป้าหมายเดียวกัน ต้องกลับบ้านให้ได้ เฮ้ย ไอเด็กเปรตนั่นมันหนีออกมาแล้วจริงๆด้วยเว้ย เอ๋ย มะ มาแล้วเหรอ แต่แล้วทันใดนั้นมีโจรร่างใหญ่โผล่ออกมาจากหัวมุมทางเดิน ปิดทางหนีของเด็กๆอย่างจงใจแขนที่ล่ำเหมือนเสาไม้กับดาบเหล็กที่สะท้อนแสงวาบทำให้เด็กๆพากันหวีดร้องด้วยความกลัวบางคนทรุดลงกับพื้นถ้าถูกฟาดด้วยแขนนั่นหรือเตะด้วยขาคู่นั่นหรือฟันด้วยดาบนั่นไม่รอดแน่ เอลิส ช่วยด้วย อืม โอ้พายุทั้งหลายได้ โปรดรับฟังเสียงข้าด้วยเถิด ขอสายลมแห่งฟากฟ้าบินสูงด้วยแรงแห่งปีกอันทรงพลัง ปรากฏกายเป็นเกราะและความเร็วอันศักดิ์สิทธิ์ วงลมพุ่งทะยาน ทันทีที่ได้รับสัญญาณจากเมริดิอา เอลิสก็เริ่มร่ายเวท โดยไม่ลังเล เธอรวมรวมพลังเวทไว้ในพริบตา ก่อเกิดเป็นกระแสลมแรงบ้าคลั่ง ทว่าผู้ที่ลอยขึ้นจากแรงลมกลับไม่ใช่เอลิส แต่เป็นลังไม้ขนาดยักษ์ที่อยู่ใกล้ๆลังที่หนักเกินกว่าพลังเด็กจะเขยื้อนแม้แต่น้อย เหวอ บินมาแล้วเหรอ อาก ลังไม้นั่นพุ่งเข้าใส่โจรยักษ์ราวกับกระสุนปืนใหญ่ ชนเข้าเต็มแรงจนร่างมหึมานั้นกระเด็นติดผนัง ถูกอัดแบนอยู่ระหว่างลังกับกำแพง ก่อนจะสลบเหมือดไปในทันที เรียบร้อยล้มได้สำเร็จ แรงกระแทกหนักขนาดนั้น เพราะน้ำหนักของลังเองก็มากพอสมควร พลังจึงยิ่งทวีคูณตามไปด้วย แฮก แฮก เยี่ยม ทุกคนเราจัดการได้แล้ว แต่แน่นอนว่าการควบคุมของหนักขนาดนั้น ต้องใช้พลังเวทจำนวนมหาศาล เอลิส ร้องบอกทุกคนขณะหอบหายใจ และเช็ดเหงื่อที่ไหลลงมาจากขมับ นับตั้งแต่พวกเขาหนีออกมาจากคุก นี่ก็เป็นศัตรูคนที่ห้าแล้วที่เธอจัดการด้วยวิธีนี้ แม้จะสามารถโค่นศัตรูได้ในครั้งเดียว แต่ก็สูญเสียพลังเวทและแรงกายไปไม่น้อย และศึกนี้ยังไม่จบ แต่อย่างน้อย เธอก็เริ่มเข้าใจสิ่งหนึ่ง วิธีการสู้ที่มีประสิทธิภาพ เวทอย่าง วงลมพุ่งทะยาน ซึ่งเน้นเคลื่อนย้ายวัตถุนั้น ใช้พลังงานน้อยกว่าเวทโจมตี โดยตรงอย่าง สายฟ้ากัมปนาทอย่างเห็นได้ชัด เช่น ยิงกล่องไม้ หรือหินด้วยความเร็วสูง ก็สามารถจัดการศัตรูได้ โดยไม่ต้องเปลืองสายฟ้า เวทวงลมใช้พลังเวทเท่ากับการยิงสายฟ้าเต็มแรงแค่หนึ่งครั้ง แต่ยิงวงลมได้ถึงสามครั้ง ไม่เป็นไรใช่ไหม ลุกไหวหรือเปล่า อื้อ ไหวจ้ะ เมริดิอากับไคลช่วยประคองเด็กที่ล้มลง ไม่ให้ตกใจจนเกินไปดูเหมือนว่าเอลิสจะไม่ถนัดเรื่องการปลอบโยน หรืออ่านอารมณ์คนอื่นเท่าไหร่นัก ความกลัวหรือความเศร้าของคนรอบข้าง เธอยังเข้าใจมันได้ไม่ดีพอ เราไม่เข้าใจเลยว่าทำไมถึงกลัวทำไมถึงเศร้าทำไมถึงทำไม่ได้ทำไมถึงจำอะไรไม่ได้ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ตอนอยู่ในคุกก็ยังไม่รู้เลยว่าอารีนากลัวขนาดนั้น เพราะงั้นเรื่องพวกนี้ก็เลยยกให้สองคนนั้นจัดการแทน เอริสจะทำในสิ่งที่ตัวเองทำได้ให้เต็มที่ แต่ถ้าอะไรที่ทำไม่ได้ก็จะยอมให้คนอื่นช่วย นี่เอริส ดูเหนื่อยอีกแล้วนะ เมริเดียดูเหมือนจะเริ่มห่วงเอริสขึ้นมาเหมือนกัน ตั้งแต่เมื่อกี้ก็เอาแต่พูดกับเราด้วยความใส่ใจ คงเพราะตอนนี้ในกลุ่มเราหน้าซีดสุดแล้ว เรื่องสภาพร่างกายน่ะ เอริสหลุดพ้นจากคำว่าไม่เป็นไรแล้ว ไปไกลมากมือเท้าเริ่มชาชา ไม่มีความรู้สึกถ้าไม่กัดลิ้นเป็นพักๆสติคงลอยหายไปแล้ว แต่ถึงอย่างนั้น ไม่เป็นไรค่ะ เอริสฝึกมาจากอาจารย์แล้ว มีแต่ต้องพูดแบบนี้คนที่ช่วยทุกคนออกมาจากคุก คือเอริส ถ้าเลือกจะช่วยแล้วก็ต้องรับผิดชอบจนถึงที่สุด อาจารย์ก็คงพูดแบบเดียวกัน แล้วถ้าบ่นหรือแสดงความอ่อนแอออกไป ร่างกายมันคงรู้ทันว่าเรากำลังโกหกตัวเอง แล้วล้มลงทันทีแน่ๆ งั้นเหรอเอริสนี่เก่งจังเลยนะ เมริเดียพูดแค่นั้นแล้วก็เดินไปหาอารีนาที่ดูแทบจะหมดแรงเต็มที เตรียมจะช่วยแบกเธอไว้ เอริสเก่งเหรอ ไม่รู้สิความหมายของคำว่าเก่งมันคืออะไรกันแน่นะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาคิดเรื่องนั้น ต้องรีบไปต่อเดี๋ยวพวกโจรคนอื่นจะตามมาสมทบอีก ถ้าแค่ขึ้นบันไดไปให้ถึงข้างบนก็จะออกไปข้างนอกได้ แล้วขอแค่ไปถึงข้างนอกเอริส จะใช้เวทไฟฟ้าสุดแรง เปิดรูทะลุกำแพงให้ทุกคนหนีได้ เรื่องหลังจากนั้น ค่อยว่ากัน เลี้ยวตรงมุมนั้นจะมีบันไดค่ะ ขึ้นไปก็จะถึงทางออกแล้ว อดทนอีกนิดเดียวนะคะ โอ้ ขอบใจนะเอริส แล้วก็ขอโทษเรื่องก่อนหน้านั้นด้วยที่เคยแกล้งอะ หืม คราวนี้คล้ายหันมาพูดกับเราบ้าง แถมขอโทษอีกต่างหาก คงหมายถึงตอนที่เราแข่งวิ่งกันตอนนั้น เอริสเองก็หัวร้อนจนโดนอาจารย์ดุเหมือนกัน แค่คิดก็ยังอายอยู่เลย แต่ดูเหมือนเขาเองก็อายไม่แพ้กัน ถึงเขาจะบอกว่าไม่ถือ แต่มันก็ติดอยู่ในหัวแหละนะ เอริสไม่ใช่คนที่จะลืมเรื่องที่เคยเจอมาได้ง่ายๆ แต่ก็ไม่ใช่คนที่จะมัวจมอยู่กับอดีตเหมือนกัน อดีตก็คืออดีตปัจจุบันก็คือปัจจุบัน ไม่งั้น เอริสซึ่งยังจำทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในคฤหาสน์หลังนั้นได้ชัดเจน คงไม่มีทางใช้ชีวิตต่อไปได้แน่ๆ ไม่เป็นไรค่ะ เอริสไม่คิดมากหรอก อออ้อเหรอ งั้นก็ดีแล้วล่ะ เอ๊ะ หรือเราตอบผิดไป หรือว่าท่าทีเราดูเย็นชาเกิน ไม่รู้สิเวลานี้ควรพูดยังไงกันแน่รู้สึกเหมือนยังมีผนังบางอย่างกั้นอยู่ แต่ก็คงเป็นผนังที่เอริสสร้างเองนั่นแหละ คิดพลางเลี้ยวผ่านมุมตึกแล้วที่บันไดข้างหน้า มีบางอย่างรออยู่เหมือนกำลังเฝ้ารอพวกเราอยู่อย่างเงียบๆ มันนั่งอยู่ตรงบันไดเหมือนผนังขนาดยักษ์มากกว่าจะเป็นมนุษย์ อืมมาถึงเร็วนี่แฮะ ทั้งที่ยังเหลือลูกน้องฉันอยู่ข้างล่างไม่กี่คนเองนี่นา หมดแล้วเหรอ แสดงว่าเรื่องที่ว่าพวกแกใช้เวทได้ก็ไม่ใช่เรื่องโกหกสินะ เอริสโจน เจ้าหมอนั่นพูดขึ้นก่อนที่เมริเดียจะตะโกนตาม และในวินาทีนั้นเองเราถึงเพิ่งเข้าใจ ว่าหมอนี่คือโจร ก่อนหน้านั้นเอริสคิดว่ามันคือผนังเสียอีก ชายร่างยักษ์ที่นั่งดื่มเหล้าแดงเหมือนเลือด เส้นผมพันกันยาวถึงเอวเหมือนไม้กวาด หนวดเคราหยาบหยาบดูโหดร้ายอย่างรุนแรง ร่างกายที่ดูเป็นภูผาทั้งลูกบึกบึนแบบไม่ใช่มนุษย์แต่เหมือนหมี หรือสัตว์ประหลาดรูปคนด้วยซ้ำ สัญชาตญาณบอกทันที หมอนี่ไม่เหมือนโจรคนก่อนๆเลย พอเทียบกับเขาพวกก่อนหน้าก็แค่เด็กเล่นขายของ เออ ถ้าจำไม่ผิดคนที่ใช้เวทได้คือเด็กหัวทองสินะ แต่แถวนี้หัวทองก็เยอะนี่หว่า หรือเปล่า หรือว่าแก เอริสค่ะ คนที่ใช้เวทช่วยทุกคนหนีออกมา คือเอริส ขาฉันสั่นเล็กน้อย เพราะแรงกดดันอันมหาศาล ต้องตบขาตัวเองเบาๆ เพื่อให้เคลื่อนไหวได้ก่อนจะก้าวออกไปยืนต่อหน้าทุกคน หมอนี่ไม่เหมือนพวกโจรคนอื่น เขาไม่ได้เข้ามาโจมตีทันที แต่แค่ยืนขวางทางออกแบบนั้นก็ไม่มีทางไว้ใจได้เด็ดขาด ฮึ ตัวเล็กกว่าที่คิดแฮะ ฉันชื่อยามาโชโจ อามันก็แค่ชื่อเล่นนั่นอะ ยังไงก็ฝากตัวด้วยล่ะยายจิ๋ว เขายิ้มแฉ่งก่อนจะยกนิ้วขึ้นมาทีละนิ้วจนครบเจ็ดนิ้ว การทักทายแบบประหลาดอะไรนี่ ฉันควรจะยกนิ้วตอบกลับบ้างไหมนะ แล้วควรยกกี่นิ้วดีล่ะ เจ็ดนิ้ว เธอพอจะเดาได้ไหมว่ามันหมายถึงอะไร เอ๋ เออ อายุเหรอคะ เอลิสอายุห้าขวบ ไม่ใช่ นั่นคือจำนวนคนที่ฉันฆ่าด้วยมือนี่ต่างหากล่ะ น้ำเสียงของเขาไม่มีความล้อเล่นหรือพูดเกินจริงเลยสักนิด ฉันเองก็รับรู้ได้อย่างชัดเจน หมอนี่ฆ่าคนมาจริงๆ ฉันเองก็เกือบฆ่าคนไปเมื่อกี้ฉันรู้ คนที่ข้ามเส้นนั้นไปแล้วจะไม่มีวันเหมือนเดิมได้อีก แต่เขากลับพูดถึงมันด้วยรอยยิ้มสดใสราวกับกำลังเล่าเรื่องขำขัน มันช่างน่ากลัวราวกับความบ้าคลั่งในรูปแบบหนึ่ง ฆ่าเจ็ดคนแล้วจะยังไงล่ะ เอลิสไม่กลัวแค่เรื่องแบบนั้นหรอก ไม่ใช่เจ็ด เจ็ดสิบคนต่างหากฆ่าด้วยหมัดนี้ และบีบบดขยี้ด้วยสองมือนี้ อาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะ เพราะพวกที่ฆ่าแบบไม่ได้ตั้งใจฉันไม่ได้ไปนั่งนับหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า เขาก้าวเข้ามาใกล้ราวกับจะเล่าให้ฟังถึงวิธีฆ่าอย่างละเอียด เสียงฝีเท้าดังราวกับพื้นสั่นสะเทือน หรือจริงๆแล้วเป็นฉันที่กำลังสั่น ความบ้าคลั่งที่เขาพูดถึงอย่างตื่นเต้น ราวกับการฆ่าคือความบันเทิง มันทำให้ฉันกลัวจนแทบหายใจไม่ออก ฉันน่ะชอบทั้งการต่อสู้แล้วก็การฆ่าเลยล่ะ สู้กับคนเก่งๆ เลือดเดือดพล่านก็ดีไล่ล่าคนอ่อนแอแล้วเหยียบให้แหลกก็สนุก ฉันชอบทั้งสองแบบเลยแล้วเธอล่ะยายเด็กเวทมนต์จะทำให้ฉันสนุกแบบไหน สู้เก่งหรือวิ่งหนีเก่งกันล่ะ มะ ไม่ว่าใครก็จะไม่แตะต้องพวกเขาได้ เอลิสจะปกป้องเอง ถึงจะกลัวแค่ไหนก็ต้องจ้องกลับไป ไม่มีน้ำตาไม่มีความหวาดกลัวเหมือนอารีนาเพราะฉันไม่มีสิทธิ์จะอ่อนแอ ถ้าเราจะใช้พลังก็ต้องรับผิดชอบกับมันให้ได้ งั้นเหรองั้นก็พูดไปเหอะ ถ้าคิดจะปกป้องแล้วก็ แสดงให้เห็นสิว่าสมควรพูดแบบนั้น สนุกให้ฉันดูหน่อยสิ อ้าหมัดขนาดยักษ์พุ่งเข้ามาจากด้านบนเร็วเสียจนฉันนึกว่าเป็นหินตกจากฟ้า มันเร็วผิดกับขนาดตัวมากจนน่าตกใจ เวทมนต์เหรอ ไม่ทันแน่ ไม่มีทางร่ายคาถาทันเวลา อึก ไม่ทันคิดอะไรฉันก็พุ่งถอยหลังไปสุดแรงเกิดไม่สนว่าจะเจ็บแค่ไหน มันไม่ใช่การหลบ แต่มากกว่าคือการโยนตัวเองหนีตาย ฉันไม่สนแม้แต่จะตั้งหลักให้ดี หัวกระแทก พื้นกลิ้งไปตามแรง กระแทกขอแค่ให้หนีจากหมัดนั้นได้ก็พอ อาก เจ็บชะมัด เกือบไปแล้ว ยังไม่ทันตั้งตัวเสียงกึกก้องก็ดังขึ้นในทันทีไม่ต้องมองก็รู้ หมัดของหมอนั่นทุบพื้นหินแตกกระจุยราวกับมันเป็นแค่ไม้ผุๆ หืม หลบได้แฮะไม่ใช่แค่เวทมนต์แต่ปฏิกิริยาก็ไวใช้ได้เลยนี่นา แน่นอนว่าการโขกหัวเข้าไปแบบนั้นมันเจ็บ แต่ถ้ากำปั้นลูกนั้นโดนเข้าจริงๆแล้วก็ ฉันคงตายไปแล้วถูกบดขยี้เหมือนมะเขือเทศนิ่มๆ แค่จินตนาการถึงจุดจบแบบนั้นก็ทำเอาหลังเย็นวาบไปหมด ก็เพราะอาจารย์ฉันมันเจ๋งต่างหาก คราวนี้ถึงตาฉันบ้างดูเอาเถอะพื้นหินที่เจ้านั่นทุบแตกทำให้ก้อนเศษหินขนาดพอๆกับหัวของเอลิสกระจายกลิ้งอยู่เต็มไปหมดสำหรับเอลิสแล้วสิ่งพวกนี้ก็เหมือนอาวุธดีๆนี่เอง เพื่อแข่งสายลมฟังเสียงข้าด้วยเถิด หืม นั่นอะไรนะ มนต์ใสเหรอ ไม่สิบทสวดมนต์เวทสินะ ไม่เคยได้ยินวิธีใช้แบบนี้เลย แฮะ น่าสนใจลองดูหน่อยสิ เอนลิสเอามือแตะลงบนก้อนหินก้อนใหญ่ที่สุดที่กลิ้งอยู่ใกล้เท้า ที่จริงเรียกว่าก้อนหินก็ยังเบาไปหน่อย อาจจะต้องเรียกก้อนภูเขาถึงจะถูก แล้วเริ่มร่ายมนต์ออกมาพลังเวทปรากฏขึ้นค่อยๆก่อตัวแน่นหนา ร้อยเรียงกัน กลายเป็นเวทมนต์ที่มีรูปร่างและความหมาย ถึงแม้อยู่ในชั้นใต้ดิน แต่ลมประหลาดบางอย่างกลับพัดขึ้นมา และยกก้อนหินนั้นลอยขึ้นมาอย่างง่ายดาย ขอพลังแห่งสายลมมาปกคลุมกายนี้เป็นเกราะ ส่งพลังให้ข้าส่งปีกอันยิ่งใหญ่ให้ข้าและมอบความเร็วของเทพให้ข้าเถิด วงแหวนหมุนทะยาน โอ้ พุ่งเข้ามาเลยแฮะ ใช้เวทแบบแปลกดีนี่หว่า สายลมหมุนวนอย่างบ้าคลั่งส่งเสียงหวีดหวิว แล้วบีบตัวจนกลายเป็นลำกล้องยิงเวท หินก้อนนั้นหมุนนวลเป็นเกลียวก่อนพุ่งตรงไปอย่างไม่ลังเล เป้าหมาย ลำตัวของเจ้าตัวยักษ์ ตรงหน้ากระสุนเวทสายลมที่พลังจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับน้ำหนัก และความหนาแน่นของวัตถุ และครั้งนี้หินที่ใช้ก็เป็นก้อนที่หนัก แข็ง และใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยใช้มา ถ้าเป็นการโจมตีนี้แล้วก็คงสามารถเป่าหัวโจรทีเดียวสามคนพร้อมกันได้แน่นอน แต่มันไม่ใช่แบบนั้น ฮะ อะไรนะนั่น ผู้ชายคนนั้น หรือจะเรียกว่าปีศาจภูเขาดี เขารับการโจมตีที่ถูกยิงมาด้วยความเร็วสูงระดับนั้น ด้วยลำตัวเปล่าเปล่า แถมยังสวนกลับด้วยการสะท้อนและบดขยี้ก้อนหินนั่นอีกต่างหาก เขาอาจจะไม่ได้ไร้รอยขีดข่วนแต่ก็แค่เซถอยหลังนิดเดียวเท่านั้น นี่มันตลกร้ายใช่ไหมเนี่ย นี่ไม่ใช่การขว้างก้อนหินเล่นแบบเด็กๆนะ มันแรงระดับเครื่องยิงหินโบราณที่เคยอ่านเจอในหนังสือด้วยซ้ำ แล้วหมอนี่รับมันด้วยตัวเปล่าเนี่ยนะ แถมยังไม่สะทกสะท้านเลยอีกต่างหาก แย่แล้ว แย่มากๆ ถ้านี่คือวัตถุที่หนักที่สุดแข็งที่สุดและใช้เวทได้รุนแรงที่สุดในตอนนี้แล้วล่ะก็ แปลว่าไม่มีอะไรที่ใช้ได้อีกแล้ว เวทของเธอก็เท่ดีหรอกนะ แต่ไม่ใช่นี่ที่ฉันอยากเห็น ฉันได้ยินเสียงระเบิดนั่นตอนพวกแกหนี เสียงตูมสนั่นนั่น ก็เวทของเธอใช่ไหมล่ะ โชว์ให้ดูหน่อยสิฉันอยากเห็นแบบนั้นมากกว่าอีก จากนั้นเขาก็ย่ำเท้าลงพื้นอีกครั้ง ทำลายพื้นหินจนแตกร้าวราวกับจะขู่ว่า ถ้าไม่โชว์ก็จะบดขยี้ให้แบนคาที่นี่แหละ จะให้เอนลิสใช้ เพลิงสายฟ้ากระหน่ำ เหรอ ได้เลย งั้นก็เตรียมตัวให้ดี ฉันจะเผานายให้เกรียมเป็นถ่านเลย ถ้าแค่พูดแบบนั้นได้ก็คงดี เพราะความจริงคือเธอใช้เวทนั้น แทบไม่ได้ ไม่สิใช้ได้ก็จริง แต่มานามีเหลือแค่พอสำหรับใช้อีกครั้งเดียวเท่านั้น และครั้งนี้ใช้ไปก็อาจจะกำจัดมันได้แน่ๆ เพราะไม่ใช้ก็คงไม่มีทางชนะได้เลยด้วยซ้ำ แต่ถ้าใช้ตอนนี้มันก็เท่ากับเธอหมดไพ่แล้วจริงๆ ซึ่งนั่นก็ไม่ต่างอะไรกับการยอมแพ้เลย และนั่นคือเหตุผลที่เธอยังใช้มันไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้นถ้าจะเก็บพลังไว้ใช้เซนปูเคนโทกับคาราอิโชบุงอีกก็ยิงได้อีกแค่สองครั้งเท่านั้น แบบนี้มันตายช้าแท้ๆแถมเล่นเอาหินยักษ์ทุ่มใส่ไปยังแทบไม่สะเทือนอีก แบบนี้มัน ไอ้บ้าเอ้ย ฉันมันไม่ใช่คนอดทนซะด้วยสิ ถ้าจะสู้ก็รีบเข้ามาเลยโว้ย วาย เฮ้ย คิดแค่ไม่กี่วินาทีเองนะ สมกับที่บอกว่าไม่ใช่คนอดทนจริงๆ แขนขนาดท่อนซุงฟาดลงมาซ้ำ แล้วซ้ำเล่า แรงกระแทกแต่ละครั้งเร็ว และหนักจนพื้นหินที่เคยเรียบกลายเป็นร่องราวกับไร่นา เป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจ ถ้าดูอยู่เฉยๆ แต่สำหรับเอนลิสที่ต้องวิ่งหนีให้ทันน่ะ มันโคตรจะนรกเลย เธอไม่กล้ารับแรงปะทะตรงๆ เลือกที่จะกระโดดหลบสุดแรงเกิดแทน แม้หมัดของเจ้าบ้านั่นจะยังไม่โดนจังๆ สักครั้ง แต่ร่างของเอนลิสก็เริ่มมีรอยฟกช้ำไปทั่วแล้ว แย่แล้ว โดนเศษหินกระเด็นใส่หน้าผากจนเลือดซึมลงแก้มมาแล้ว ทำไงดีล่ะ ไม่มีแผนอะไรเลย แถมร่างกายก็ขยับไม่ไหวแล้วด้วย เอ้ย ทำอะไรอยู่วะ กระโดดไปกระโดดมานึกว่าคางคกเหรอ อาก เจ้าลิงยักษ์เตะก้อนหินแตกกระจาย เศษหินที่ควรจะปลิวแค่ฝุ่นธรรมดา ถ้าโดนมันเตะด้วยพลังระดับสัตว์ประหลาดแบบนั้น มันก็กลายเป็นพายุเศษหินดีๆ นี่เอง เศษหินแหลมคม ราวกับลูกศร สร้างม่านกระสุนทะลวงเข้ามา แทบจะฉีกเนื้อของเอลิสออกเป็นชิ้นๆ แข็งแกร่ง เจ็บ น่ากลัว ร่างกายของเอลิสเริ่มตระหนักว่า ความกลัวที่เธอเคยปั้นแต่งขึ้นมาไม่ใช่ของปลอมอีกต่อไปแล้ว หัวเข่าอ่อนยวบยืนตรงไม่ไหวสายตาพร่ามัว เธอใช้พลังมากเกินไปสูญเสียเลือดมากเกินไปร่างกายเริ่มเย็นเยียบ มันเจ็บ เจ็บแบบนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่กันนะ มันน่ากลัว กลัวเหมือนตอนที่ ใช่แล้ว เหมือนตอนตกจากรถม้าความเจ็บปวดและความกลัวตายตอนนั้นไง ความรู้สึกเหมือนยมทูตกำลังเลียคออยู่ด้านหลัง ไม่อยากสัมผัสอีกแล้ว ฮะฮะฮะ ใช่เลย ฉันจำมันได้ ป่าฝนที่โปรยลงมาร่างที่สั่นเทาขาเกือบขาด และแสงสว่างเพียงน้อยนิดนั่น เอนลิสรอดมาได้ตอนนั้นเพราะไม่ยอมแพ้ ความทรงจำนั้น ประสบการณ์นั้น แม้จะยืนอยู่บนปากเหวแห่งความตาย มันก็ยังเป็นแรงใจให้เธอลุกขึ้นสู้ ใช่ ก็เพราะไม่ยอมแพ้เอนลิสถึงได้ปาฏิหาริย์และยังมีชีวิตอยู่ถึงตอนนี้ งั้นครั้งนี้ก็เหมือนกัน ถ้าไม่ยอมแพ้ล่ะก็ เอนลิส ระวัง ค่ะ สติที่ใกล้ดับถอยถูกเสียงตะโกนของเมริเดียดึงกลับมา ใช่แล้ว อันตรายจริงๆ ก็เจ้าลิงยักษ์มันกำลังง้างขาเหยียบเธอเหมือนเอาค้อนเหล็กฟาดลงมาเลยนี่นา ไม่ตลกแล้ว ต้องหลบ เหมือนตอนก่อนหน้านี้กระโดดไปข้างหลังอีกครั้ง อึก อึก ไม่ได้ร่างไม่ขยับอีกแล้ว พลังหมดแถมเจ็บไปทั้งตัว เพราะเศษหินก่อนหน้า จะให้กระโดดเหมือนเมื่อครู่มันเป็นไปไม่ได้ หัวเข่าเจ็บจนขำออกมาแทน ถึงตรงนี้แล้วจริงๆงั้นเหรอ ไม่ ไม่ใช่แบบนั้น เมื่อกี้เพิ่งนึกออกไม่ใช่เหรอ ว่าตราบใดที่ยังไม่ยอมแพ้เอลิส จะไม่มีวันตาย ถ้างั้น ต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างมันแล้ว